ไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าโจ๊ก ยามเช้า ที่รัก แบงค์อิจู กะเพรา กะเพรา กะเพราไข่เยี่ยวม้า กะเพรา กะเพราไข่เยี่ยวม้าแก้มเหล้า เจียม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  เจียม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  ซีอิ๊วซีอิ๊ว ซีอิ๊วไปไหน กินมากไม่ค่อยดีนะเนี่ย ไม่รู้มะเร็งแดกเปล่า มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร หมักกำมะถันในถัง หมักดองกำมะถัน ในถัง อาจจะมีอันตรายต่อสุขภาพได้ในอนาคต ไข่เยี่ยวม้า 7 สี ช่อง 7คนละอย่างเว้ย 7 สี เฉพาะสีข้างนอกนะ เปลือก <laughs> ข้างในเหมือนเดิม ไข่เยี่ยวม้า หลากรส เอาอันนี้ โอ้เหี้ย ที่รัก จะบำรุงให้กูขนาดไหน อันนี้ไข่ต้มธรรมดา จะโดบขนาดไหน เอากระจาย เอาหนัก